สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำวันนี้กันนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับผมก็ยังอยู่ในช่วงของกลางสัปดาห์นะครับ ฟุตบอลวันนี้นะครับก็มีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้หลักๆก็จะมีอย่างพรีเมียร์ลีกนะครับ มีกัลโช่เซเรียอาแล้วก็มีลาลิกาสเปนที่เป็นลีกใหญ่นะครับผม วันนี้เรื่องของที่เด็ดฟุตบอลครับจัดมาเหมือนเดิมเรื่องของทัศนะสองคู่ประจำวันนะครับ อ่ะไม่รอช้าแล้วกันนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่างเลสเตอร์เจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับผมก็เลสเตอร์นะครับเพิ่งจะเตะเกม เอฟ เอ ครับมาแล้วก็เป็นฝ่ายเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่งศูนย์ เข้าสู่รอบชิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ส่วนในลีกเนี่ยก็อ่าเป็นอันดับสามนะครับห้าสิบหกคะแนนนะครับจากสามสิบเอ็ดเกมก็ตามหลังแมนยูอยู่สิบแต้มแล้วก็ทิ้งที่สี่เชลซีอยู่หนึ่งคะแนนแล้วก็แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมนะครับวันนี้ถ้าเกิดชนะได้ก็จะเพิ่มโอกาสในการติด top four มากขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะครับผมส่วนเวสต์บรอมอยู่อันดับสิบเก้าเลยนะครับอันดับรองบ๊วยยี่สิบสี่คะแนนจากสามสิบเอ็ดเกมนะครับก็ห่างจากโซนปลอดภัยอยู่เก้าแต้มนะครับถือว่าไม่ง่ายแล้วนะครับผมในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นะครับวันนี้ถ้าเกิดว่ากันจริงๆต้องบอกว่าอ่าเวสต์บรอมต้องบอกว่าผลงานทรงดูดีขึ้นนะมีความมั่นใจมากขึ้นจากการชนะสองเกมติดนะครับชนะเชลซีมา ห้าสอง แล้วก็ตามด้วยเกมล่าสุดคือการเปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตันไป สามศูนย์ ก็ดูแล้ววันนี้ความมั่นใจค่อนข้างดีทีเดียวนะครับส่วนเลสเตอร์ก็ถือว่ายังค่อนข้างผลงานดีอยู่นะถ้าเกิดไม่นับเกมที่แมนซิตี้กับเวสต์แฮมเนี่ยเกมล่าสุดในลีกอาในบอล เอฟ เอ คัพเนี่ยก็ถือว่าน่าจะช่วยแก้ตัวได้จากสองเกมที่ผ่านมานะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดวัดการเรื่องของผลงานนะครับเรื่องของชื่อทันทีต้องบอกว่าเลสเตอร์เป็นทีมที่ดีกว่านะครับวันนี้ตัวหลักๆอยู่กันครบเลยนะครับก็จะมีเจมี่วาร์ดี้เจเมดิสันนะครับมีทีเลมองมาร์คอัลไบรตันอะไรพวกนี้นะครับตัวที่ขาดไปมีคนเดียวคือฮาวิบรานนะครับที่ยังคงบาดเจ็บนะครับส่วนเวสต์บรอมค่อนข้าง full team นะครับก็ดูแล้วน่าจะใช้ชุดที่กำลังผลงานดีใช้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็ช่วงหลังทรงดีนะครับเกมรับเยี่ยมเกมรุกวางผลได้นะครับผมคิดว่าวันนี้นะครับเลสเตอร์เหนือกว่าจริงแต่ดูแล้วไม่ง่ายนะครับราคาเปิดมาวันนี้ให้เลสเตอร์ต่ออยู่ หนึ่งจุดเจ็ด อ่า หนึ่งจุดสองห้า คือต้องชนะสองลูกถึงจะได้เฮนะครับชนะหนึ่งลูกหูหายไปหนึ่งข้างนะก็คิดว่าวันนี้ผมคิดว่าเลสเตอร์เหนือกว่าจริงแต่คิดว่าไม่ง่ายผมคิดว่าสกอร์ออกมาน่าจะแค่เฉือนๆนะครับไม่น่าขาดก็วันนี้ผมยังให้กัดฟันเชียร์ที่เวสต์บรอมกันละกันนะครับดูแล้ววันนี้น่าจะแพ้ประมาณสัก หนึ่งศูนย์ หรือว่าก็ สองหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ลาลิกาสเปนนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของการลุ้นแชมป์เหมือนกันนะครับไปดูจ่าฝูงนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเป็นจ่าฝูงร่วมกับมาดริดนะครับเจ็ดสิบแต้มเท่ากันนะครับ แต่ว่าเรื่องของ head to head นะครับตาหมีเป็นรองนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับถ้าเกิดตาหมีชนะได้นะครับก็จะ ทำแต้มฉีกไปเป็นเจ็ดสิบสามคะแนนนะครับแล้วก็แข่งเท่ากันด้วยนะครับ ก็ดูแลคิดว่าวันนี้จะเน้นอยู่นะเพราะว่าวันนี้เจอกับงานที่ไม่หนักเท่าไหร่นะครับเกมล่าสุดนะครับแอตมาดริดเจอกับเออีบามาแล้วกดมาถึง ห้าศูนย์ นะครับในสภาพที่ไม่มีทั้งจาฟิลิกและไม่มีลุยส์ ซัวเรสก็คิดว่าวันนี้ เจอกับงานที่ยังไม่หนักเหมือนเดิมผมคิดว่าวันนี้น่าตัวรอดได้นะครับราคาเปิดปลาวันนี้นะครับให้แอตมาดริดต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าทางฝั่งทีมยูเอสกาก็เป็นทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากมายนักผลงานก็ไม่ได้ดีด้วยก็เลยคิดว่าวันนี้ สามแต้มไม่น่าหลุดไปไหนนะครับส่วนจะชนะขาดไหมก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าต้องเชียร์ผมอยากให้มองที่แอตมาดริดนะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่ก็ให้เลือกมองไปที่ทางฝั่งของ เวสต์บอมครับแล้วก็มีแอตเลติโกมาดริดนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ